สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวง เอามาดูกันหน่อยว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน หนึ่งถึงสาม วันนี้คือปาฏิหาริย์เรื่องใดนะ ส่วนใครที่จะเช็คดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัวนะ อยากตรวจดวงบ้านดวงอะไรอยากรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ แอดไลน์ ไอ ดี มาเลย ที ไอ ไอ วาย เอ สามหกเก้า นะ ในการตรวจเช็คดูดวงส่วนตัวนะ อ่ะปาฏิหาริย์ หนึ่งถึงสาม วันนี้จะมีปาฏิหาริย์เรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เป็น Random โดยรวมนะ โดยรวมไม่ใช่ส่วนตัวของใครนะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ ถ้าคุณไม่เชื่อปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนะเอาเวลาไปดูอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์กับคุณได้เลยนะคะ โอเคไหมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวดีพลังงานดีๆคลิปดีๆของช่องเรานะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคน ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณ sense ความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกๆใบนะคะ ขอก่อนสิบใบแรกนะแม่ หนึ่งถึงสาม วันนี้จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับคนที่พบคลิปนี้บ้างนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยิบสดจับสดนะจ๊ะ ไม่ได้จัดเรียงไพ่อะไรหรอก ไม่รู้หรอกจะได้ใบไหนบ้างนะ อ่ะ ใบแรกนี่เป็นตัวคุณ เป็นพลังงานของคุณ เป็น energy ของคุณนะจ๊ะ โอ สามไม้เท้ารออะไรอยู่ นะ รออะไรอยู่นะ บอกเลยว่าคนที่ดูคลิปนี้แน่นอน หนึ่งถึงสาม วันไง เลขสามขึ้นมาใบแรกเลย คุณจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับคุณล่ะ ข่าวดี หนึ่งถึงสาม วันนี้มีโอกาสได้รับข่าวดี ใครรอข่าวดีเรื่องงานก็มีโอกาสนะ หรือใครรอข่าวดีเรื่องอะไรนะ กำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องนั้นๆ นี่คือ หนึ่งถึงสาม วันแห่งปาฏิหาริย์ของคุณที่คุณกำลังจะได้รับและกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Devil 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 ดึงดูด นะ ดึงดูด ช่วงนี้นะเธอ เบาหน่อยนะ เบาได้เบานะเรื่องดื่มเรื่อง drink อะไรอย่างเงี้ยนะ dark dark เทาๆเบาได้เบาอ่ะดึงดูด Devil นี่เธอจะได้ในสิ่งที่เธอปรารถนาเธอจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการเธอจะได้ในสิ่งที่เธออยากได้อ่ะ เห็นไหมเธออยากได้อะไรล่ะเนี่ยเสน่ห์ล้นเหลือเสน่ห์ล้นหลามกิเลสตัณหา ความอยากอะเออเนาะไพ่ Devil ว่าเธอ หุย คือคือคือเหมือนว่าเขาจะดึงดูดมาให้เธอ เออเนี่ยเธอรอมานานแล้วเนี่ยดึงดูดดึงดูดคู่ ดึงดูดสิ่งที่อยากได้ดึงดูดสิ่งที่ต้องการดึงดูดสิ่งที่รอคอยดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาอยากได้เงิน เอออยากได้เงินใครมีปัญหาเรื่องเงินใครเงินไม่พอใช้ ใครสะดุดเรื่องเงินใครกลัวกังวลว่าเงินมันจะไม่พอหรือใครมีอะไรที่ต้องแบบโอ้ยฉันไม่จะทันไหมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเงิน ปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณละหนึ่งถึงสามวันเนี้ยอ่าฮ่า เนี่ยพูดอยู่แมปแมปอะห้าเหรียญมาเนี่ยใครเงินไม่พอใช้ใครแบบการเงินไม่ค่อยดีการเงินติดขัดการเงินหรือว่าเธอเนี่ยเอาไปใช้กับโอสนองกิเลสตัณหาเธอหมดไปแล้วเนี่ยเงินเนี่ยเออเนี่ยเธอไปเล่นอะไรมาเธอไปทำอะไรมาเธอไปซื้ออะไรมาเธอไปสนองตัณหากิเลสตัวเธออะไรมาเงินหมดไปแล้วเนี่ยห้าเหรียญเนี่ยเออเนาะเอออ่ะมาแล้วหนึ่งเหรียญน่ะการเงินมาแล้วใครติดขัดการเงินใครมีปัญหาการเงินใครสะดุดเรื่องการเงิน หนึ่งถึงสาม วันนี้คือปาฏิหาริย์ของเธอนะเธอจะได้รับเงินจะมีคนเอาเงินให้เธอหรือว่าเธอจะได้เงินพิเศษเงินฟุกฟลุก มีโชคมีลาภมีลาภลอยมีเงินเงินจากเทวดาเงินจากอากาศหรือได้ของมีค่า เออหรือมีคนเปย์ได้เงินโดยเสน่หาก็ได้ด้วยนะเออนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าได้เงินได้เงินแบบฟุกฟลุก เอ้ยปาฏิหาริย์จริงๆนะปาฏิหาริย์ทางด้านการเงิน หนึ่งถึงสาม วันนี้ปาฏิหาริย์ทางด้านการเงินนะจะเกิดขึ้นกับเธอเรื่องอะไรอีกอะ พระฤาษี อ่ะ Hermit ไพ่ Hermit มันจะมีทางออก มันจะเจอทางออกเออช่วงนี้ให้มีสติหน่อยช่วงนี้มีสมาธิหน่อยช่วงนี้ฮะเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่อยู่กับตัวเองคิดทบทวนเออดึงความรู้ขึ้นมาใช้บ้างเออเดี๋ยวช่วงเนี้ยถ้าเธอมีสติถ้าเธอมีสมาธินะเธอจะได้เงินนี่เธอใครบูชาพ่อแก่ใครบูชาพ่อครูบ้างปู่บ้างเออนะแสงสว่างนำทางถ้าเธอไปมูไปขอท่านนะขอเงินท่านสิเนี่ยขอให้โชคดีเนี่ยคือแบบเฮ้ยดวงเธอถูกกับ ผู้ทรงศีลนะดวงเธอถูกกับผู้ทรงศีลนะช่วงนี้เนี่ยนั่งสมาธินั่งได้นั่งหรือช่วงเนี้ยตะเกียงเทียนไปเติมน้ำมันตะเกียง ไปทำแบบถวายแสงสว่างอ่ะเออนะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงก็ได้หรือบูชาพ่อแก่หรือนั่งสมาธินึกถึงครูบาอาจารย์เฮ้ยเธอ แสงสว่างแห่งการเงินกำลังจะเกิดขึ้นนะผู้นำทางทางจิตวิญญาณจะนำเงินมาให้เธออุ๊ยการเงินมานะการเงินมานะเนรมิตเงินนะนี่คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเธอนะ หนึ่งถึงสาม วันเนี้ยสิบไม้เท้า โอ้สิบไม้เท้าเสาหลักเดอะแบก ภาระ ภาระภาระเยอะ คนมีค่าค่านู่นค่านี่ค่านั่นภาระหน้าที่การงานเยอะแบกรับทุกสถานการณ์อย่างเงี้ยหรอเก้าทุไอ้เก้าเหรียญ โอ้ยฉันชอบมาเก้าเหรียญเนี่ยมันเป็นพลังงานที่แบบมั่นใจสวยหล่อโดดเด่นมีเงินมีมันนี่ เออเงินเท่านั้นที่ทำให้ฉันโบยบินเออนะมั่งคั่งร่ำรวยโดดเด่นมั่นใจนี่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 เขาบอกว่าถ้าคนทำงานถ้าคนรับลูกค้ารับออเดอร์นะลูกค้าจะรัวออเดอร์จะรัวเลยแล้วเธอจะได้เงินแบบรัวๆเลยนะเนี่ย อุ๊ยดึงดูดเงินมานะอุ๊ยพลังงานแบบ การเงินดีดี นะพลังงานการเงินดีดีนะ เพราะฉะนั้นแล้ว หนึ่งถึงสามวันนี้นี่คือปาฏิหาริย์ของเธอนะเธอจะโชคดีทางด้านการเงินบางคนก็จะได้เงินแบบฟุกๆด้วย อ่ะหกดาบ หกดาบสถานการณ์คลี่คลายใครมีปัญหาการเงินมันจะคลี่คลายนะมันจะท่วงมันจะทันมันจะหาได้หรือว่ามันจะดีขึ้นเขาเรียกว่าสถานการณ์คลี่คลายเออสถานการณ์การเงินที่ไม่ค่อยดีเนี่ยจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี หนึ่งถึงสาม วันเนี้ยปาฏิหาริย์หรือว่าได้รับข่าวดีทางไกลหรือได้เดินทางไกลหรือมีคนเดินทางมาหาเออ หนึ่งถึงสาม วันสเตรงจ้าสเตรงเธอจะข้ามผ่านปัญหาเธอจะเอาอยู่ทุกสถานการณ์เธอจะควบคุมมันได้สเต็งแข็งแรงแข็งแกร่ง เนาะได้รับการช่วยเหลือปกป้องเออนะสี่ถ้วย อะไรที่แบบ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งอ่อนใจอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งแบบอย่าเอาแต่ใจมากเกินไปเออเนาะสี่ถ้วยเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น หนึ่งถึงสาม วันเนี้ยจะบอกให้มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนี่คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเธอนะภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้อ่ะ หนึ่งถึงสาม วันนี้มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับเธออีกหกถ้วยสิ่งที่แบบจะได้รับการปกป้องดูแลหรือบางคนเนี่ย หนึ่งถึงสาม วันเนี่ยแฟนเก่าจะกลับมาขอคืนดีนะหรือเธอจะได้พบเพื่อนเก่า พบอะไรเก่าๆคุ้นเคย เพื่อนเก่างานเก่าแฟนเก่า เออนะ อะไรเก่าๆ เออนะ วนเวียนกลับเข้ามานะ หรือได้รับการปกป้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือได้รับของขวัญของมีค่าก็ได้ เออนะ เออ สิ่งดีจะเกิดขึ้นความสุข ความสุขด้วยนะ ความรู้สึก อืม นะพลังงานนะ มาดูกันต่อสิว่า หนึ่งถึงสาม วันนี้จะมีปาฏิหาริย์ใดเกิดขึ้นกับเธออีกนะจ๊ะ อัศวินดาบ รวดเร็วทันใจพุ่งทะยานมาลุย เออ ได้รับการติดต่อหรือมีคนเดินทางมาหา เออ คนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ แฟนเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ วนเวียนเข้ามา หรือได้รับการติดต่อหรืองานเก่าๆที่จะได้ทำ เออ อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ หรือมีข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเข้ามาแบบรวดเร็ว แบบปาฏิหาริย์ หนึ่งถึงสาม วันนี้ Devil Devil อันนี้ฉันก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าให้เขาเลย เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าให้กับ เอ้ย ไม่ใช่ Devil สิ Lover Devil ออกไปแล้ว The Lover ความรัก เอ๊ะ ใครแฟนเก่าจะกลับมาหาจะมาคืนดีหรือเปล่าเธอ หนึ่งถึงสาม วันเนี้ยไพ่ Lover ขึ้นมาแล้วนะ อืม แฟนเก่า มีโอกาสกลับมาไพ่ The Lover หรือติดต่อมา อ่า หรือเพื่อน เนี่ยไพ่ The Lover ขึ้นมาก็ต้องเป็นเรื่องความรักสิ แฟนโอ้ Devil แรงปรารถนา แรงปรารถนาล้นเหลือล้นหลาม แรงดึงดูดที่ดึงเข้ามา อุ้ยปาฏิหาริย์ความรัก ความรักหรือถ้าใครโสดอยู่นะ เธอจะได้พบคนที่แบบอาจจะเป็นคู่แท้ในอดีตชาติก็ได้นะ มาพบกับเธออ่ะ ก็เหมือนแบบคู่เก่าคู่แก่ตั้งแต่โบราณโบราณอดีตชาติของเธออ่ะ แต่เธอแบบอาจจะไม่รู้จักกันหรอก <laughs> แต่อาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันก็จะมานะ ก็จะมานะ หรือติดต่อมานะ อะไรอย่างนี้นะ เนี่ยเธอจะบอกให้ไพ่เดลโอ้ยไพ่ The Lover ขึ้นมาแล้วนะ คู่รักคนรัก อ่ะมาดูกันต่อซิว่า หนึ่งถึงสาม วันนี้มีปาฏิหาริย์ใดเกิดขึ้นกับเธออีก โอ้แปดเหรียญ การเงิน ความตั้งใจ เนาะ ความเพียรพยายาม การเงิน ไพ่แปดเหรียญเนี่ย ไพ่การเงินนะ การงานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จหรือมีคน support ช่วยเหลือนะ ทั้งงานและเงินนะ หรือเธอกำลังจะได้ เอ่อ มีคนแบบพยายามจะไปต่อกับความสัมพันธ์กับเธออยู่หรือเปล่าด้วย หนึ่งถึงสาม วันเนี้ย อปาฏิหาริย์การเงินอาหาเงินได้ ได้เงินเนาะ หาเงินได้หาเงินทันอะ หนึ่งถึงสาม วันเนี้ย ปาฏิหาริย์ได้เงินมาจากงานที่ทำได้เงินมาจากสิ่งที่พยายาม ได้เงินมาจากความตั้งใจ เออนะ หาเงินเก่ง หาเงินได้ หนึ่งถึงสาม วันเนี้ย นี่คือปาฏิหาริย์ของเธอ โอเดฟ จบสิ้นสิ้นสุด การเปลี่ยนแปลงการ transform การกำเนิดการเกิดใหม่ เอ้ย บางคนจะได้ทำงานเก่า อืม บางคนหยิบยกเอาผลงานเก่าๆเดิมๆออกมาใช้ออกมาทำ เออนะเอามา adapt แอปใช้อะไรอย่างนี้นะ Death อะเนาะ เออ หรือบางคนก็แฟนเก่านั่นแหละที่เคยเลิกกันไปจบกันไปนั่นแหละ มีโอกาสติดต่อมา หรือเดินทางมา นั่นแหละนะ มีนะมีนะ อันนี้อย่าไปติ้งต่างว่าเป็นดวงของคุณคนเดียวนะ มันเป็นโดยรวม มันอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะจ๊ะนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เธออย่ามีสติในการดูดวงอย่างเดียวนะ เธอต้องมีปัญญาด้วย โอ้ยต้องมีปัญญาในการดูด้วย ใบสุดท้ายอะใบสุดท้ายมาดูซิว่า ว่าหนึ่งถึงสามวันนี้มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับเธออีก โอ The Hangman วนกลับ เธอเจ็ดไม้เท้าอะมีคนเอาเธอออกจากหัวไม่ได้นะ เชื่อไหมเธอเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ หรือเขาเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ เนี่ยมันจะมีคนวนกลับมาหาเธอ มันจะมีคนคิดถึงเธอ มันจะมีคนที่แบบ Hangman น่ะ คือคือ Hangman กับเจ็ดไม้อ่าเขาจะพยายามทำอะไรสักอย่างอะเพื่อจะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ อืม หรือ หรือเธอจะ อืม มันคืออะไรที่มันจะวนมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Hangman นะ เธอจะได้แบบ เธอจะได้ปลดล็อกกับอะไรบางเรื่องแล้ว อืม อ่ะ ทายให้สองอย่างนะ เธอกำลังจะได้ปลดล็อกกับปัญหาหรืออะไรบางเรื่องแล้วที่ที่ที่มันอยู่ในหัวเธออ่ะ อืม หรืออาจจะสิ้นสุดการรอคอยก็ได้นะ หรืออาจจะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง แล้วมันจะโล่งโปร่งหัวเลย เออ ประมาณนี้ อ่ะ นี่คือ หนึ่งถึงสาม วันนี้ นี่คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ